You go, don't have to be alright. I wanna let you go, don't have to be alright. I'm gonna let you go, don't have to be alright. Here we go, let me know, boy, do you love me? All I know is that I don't want another. Only you know, I'll give you my heart again. Baby, hold me, just let me in your life. You know that I still always love you. Oh, baby, just do it to me, my love. Now and ever, oh yeah, yeah. You know that I'm
Non-stop, that's right.
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ปากมันนะคะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ เวลา 5 โมงตรงนะคะ กับเรื่องราวของสารพันสิ่งละอันพละน้อยนะคะ คุณยังสามารถ SMS เข้ามาทักทายกันได้นะคะที่ 4 4247276 นะคะ 4247276 นะคะวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษของ Return นะคะ แล้วก็พี่บอกเลยพี่จัด Return โปรโมชั่นเนี่ย30,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทุกๆโปรโมชั่นคุณยังสามารถแลกซื้อชุด The Class ได้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นแรกก็จะมีตัวไอชุด 1,990 ซึ่งประกอบไปด้วยครีมทาฝ้านะคะ ลดฝ้าหน้าใส นะคะทาบำรุงหน้า เพื่อป้องกันกระฝ้าและลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำเป็นครีมทาฝ้าแนวใหม่ ทาบำรุงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนในชิ้นเดียวได้เลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึงคือ Return Expressway นะคะ ทางด่วนของความกระจ่างใส แล้วก็ลดกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้เนี่ย1หยดผสมเครื่องสำอางที่คุณเคยใช้อยู่นะคะ แล้วก็เป็น Return เขาเรียกว่าตัวเซรั่มตาสวย ลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตานะคะ แล้วก็ลดปัญหารอบดวงตาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี Return Lazy Cream ตัวนี้ก็จะบำรุงผิวรองพื้นกันแดดในตัวเดียวกันนะคะ ก็ใครที่ว่าขี้เกียจหรือว่า lazy สมกับ Lazy Cream ก็สามารถใช้ได้เลย หลายคนเอาไปใช้แทนครีมกันแดดนะคะ Lazy Cream ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีตัวปลูกผมนะคะ ตัวนี้เนี่ยป้องกันผมร่วงนะคะ แล้วก็ทำให้ผมที่ว่ามันร่วงไปแล้วเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่ได้ด้วย นะคะ แล้วก็ยังมีตัวเขาเรียกว่าไมเคิลแคปซูลด้วย ตัวไมเคิลแคปซูลเนี่ยท้าให้คนดำมากินนะคะ ทั้งหมดเนี่ยราคา 1,990 1,990 นะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษซื้อ 1 ฟรี 1 นะคะ ซื้อ 1 ฟรี 1 แถมสบู่ดีท็อกหรือสบู่อาหารผิวอีก 1 ก้อนด้วย นะคะถ้าใครอยากได้คุณต้องรีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะเพราะว่าสินค้าเหลือน้อยมากแล้วเพราะว่าเราทำไป10วัน10วันนี้นะคะมันเป็น10วันซึ่งขายเกินครึ่งไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นนี้เหลือน้อยมากๆนะคะอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นตัว2,500 ซึ่งประกอบไปด้วย Return Marry You นะคะสวยจนพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณแล้วนะคะผลลัพธ์ของ Return Marry You นี่บอกเลยนะคะว่ากระจ่างใสไวเวอร์จริงๆตัวนี้เนี่ยลดกระฝ้าจุดด่างดำนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเราเนี่ยโอ้โหผุดผ่องจริงๆนะคะผุดผ่องมากๆตรงไหนที่เป็นจุดด่างดำเนี่ยมันจะทำงานเป็น2เท่าเลยนะคะ Return Marry You นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ How Old Are You ขวดสีฟ้านะคะตัวนี้เนี่ยทาเนี่ยเพื่อป้องกันลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ความหย่อนยานของผิวหน้าด้วยReturn How Old Are You ตัวนี้นะคะมันจะมีตัวอนูทองคำแล้วมันก็จะมีตัว เขาเรียกว่าทัวมาลีน แล้วยังมันก็จะมีตัว whitening ต่างๆมากมายพอทาไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวพรรณมันจะเต่งตึงนะคะเต่งตึงแล้วก็ยกกระชับผิวขึ้นนะคะส่วน Return Retouch เนี่ยพี่พูดตลอดนะคะว่าใครที่มีปัญหาเยอะๆนะคะไปใช้สารกัดหน้าสารอันตรายมาก่อนหรือเคยไปหาหมอเถื่อนมาก่อนทำเลเซอร์มาจนหน้าพัง นะคะแล้วก็อยากเปลี่ยนเครื่องสำอางหรือใช้เครื่องสำอางเมืองนอกอยากเปลี่ยนเครื่องสำอางมาใช้ Return พี่แนะนำให้ใช้ Return Retouch ตัวนี้จะลดรอยลดเลือนริ้วรอยของสิวนะคะที่มันเป็นหลุมสิวแล้วก็เป็นรอยดำจากสิวตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆนะคะก็ใครอยากใช้ก็สามารถใช้ได้เลย Return Retouch นะคะ ขอดื่มกาแฟ2อึก ชื่นใจและกาแฟ Return หอมอร่อยมาก อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Return The Idol Serum ตัวนี้จะหน้าตึงภายในข้ามคืน คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น The Idol นะคะHow Old Are You Marry You แล้วก็ Return Retouch ทั้ง 4 ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับปลายปีนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นนี้โปรโมชั่นเดียว คือซื้อ 1 ชิ้นเนี่ยคุณสามารถรับฟรีไปเลยนะคะครีมกันแดด 1 กระปุก แล้วก็สบู่ดีท็อกหรือสบู่อาหารผิวเพิ่มไปอีก 2 ก้อน นะคะสบู่ดีท็อกหรือสบู่อาหารผิวเพิ่มไปอีก 2 ก้อนนะคะแล้วก็ครีมกันแดดด้วย 1 กระปุก ส่วนใครที่สั่งซื้อชุดทั้ง 2 ชุดนี้นะคะ สามารถแลกซื้อชุด The Class ชุดนี้นะคะ ได้ในราคาเพียงณตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ 1,000 บาทมีบางศูนย์นะคะ มีหลายศูนย์ยังแลกซื้อชุดนี้ได้ 1,000 บาท ตัว Black Caviar ตัวนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะตัว Black Caviar ตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่ มีไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ยังทำให้ผิวเรานุ่มเนียนนะคะ นุ่มเนียนฉ่ำใส ยกกระชับลดเลือนริ้วรอย ตัวไข่ปลาคาเวียร์ตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราจะรู้ได้เลยโอ้ผิวมันฉ่ำนะ มันเย็นนะมันเหมือนมีน้ำใต้ผิวแล้วลดเลือนริ้วรอยแล้วทุกอย่างได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 2,900 บาท แต่แลกซื้อยกเซตนี้นะคะจาก 7,000 กว่าณตอนนี้ยังหาได้นะคะ ราคา1,000 เดียว ใครอยากแลกซื้อเซตนี้ได้ราคา1,000 เดียวยังหาพอได้นะคะ แต่คุณต้องรีบด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว eye cream ตัว eye cream ตัวนี้ เขาจะช่วยลดถุงบวมน้ำนะคะรอยคล้ำรอบดวงตาริ้วรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตา ใครที่เป็น กินเหล้าแล้วหน้าบวมน้ำเนี่ยคุณทาไปเหอะมันจะรีดน้ำออกจากผิวเลย มันจะทำให้ถุงใต้ตาเนี่ยแห้งลงนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัว eye cream ของเดอะคาร์ชุดนี้นะมันเป็นชุดเฉพาะนะคะมีล็อตนี้ล็อตเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณก็ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย2,400 แต่คุณสามารถแลกซื้อยกเซ็ตเนี่ยณตอนนี้บางที่ยังขาย1,100อยู่นะคะถ้าใครอยากได้คุณโทรไปสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้นะคะแล้วก็วิตามินซีตัวนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะหลายคนเอาไปผสมเครื่องสำอางที่เคยใช้อยู่หลายคนเอาไปแต้มกระฝ้าจุดด่างดำทำให้กระฝ้าจุดด่างดำลดลงหลายคนเอาไปผสมกับรีเทิร์นเอ็กเพรสเวย์3 วันเท่านั้นแหละคุณเอ้ยนะคะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดแรกซื้อนะคะใครอยากได้ก็ต้องรีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ว่ามาแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัววิตาเป็นตัวคอลลาเจนตัวนี้ดีกว่านะคะ คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นคอลลาเจนตัวที่ว่าขาดไป2 เดือนแต่ว่าณตอนนี้มันมาแล้วนะคะคอลลาเจนตัวนี้มาแล้วแล้วก็เป็นคอลลาเจนสูตรใหม่ด้วย คอลลาเจนตัวนี้นะคะมันเวลาเราชงดื่มแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะมันจะเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่มวิตามินซีเข้าไป30 เท่าแล้วคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนชนิดพิเศษที่กินเข้าไปแล้วเนี่ย มันสามารถทนความร้อนในร่างกายเรานะคะแล้วก็ทนความร้อนกับน้ำร้อนได้เลยคือคอลลาเจนธรรมดาปกติทั่วไปเวลาเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปเจอความร้อน ในร่างกายมนุษย์ซึ่ง37 องศา มันก็จะทำให้คอลลาเจนตัวนั้นนะเสื่อมสภาพลง เสื่อมสภาพลงแต่คอลลาเจนตัวนี้นะคะมันทนความร้อนได้ค่อนข้างเยอะแล้วสังเกตดูนะคะว่ามันจะเข้มข้นขึ้นมากๆนะคะเหมือนกินส้มแบบ 30-40 ลูกเลยนะคะตัวนี้แล้วก็คอลลาเจนชนิดนี้มันเป็นคอลลาเจนที่เป็นอนูเป็นไมโครคอลลาเจน แล้วก็ตัวเราจะใส่ตัวไตรเพปไทด์ type 1กับ type 3เข้าไปพอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนตัวนี้นะคะที่มีอยู่ 4,000 กว่ากรัมเนี่ยทำงานเป็น10 เท่า ทำงานเป็น10 เท่าเพราะฉะนั้นมัน จะเท่ากับ 40,000 กว่ากรัมเพราะฉะนั้นเวลาคุณกินตัวคอลลาเจนชนิดนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะคุณจะได้รับวิตามินต่างๆมากมายยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 B2 B12 มี D ไบโอตินมีมะเขือเทศสกัดมีวิตามิน E นะคะ มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่างๆมากมายแล้วตัวนี้เป็นคอลลาเจนแนวใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งสามารถทนความร้อนได้คุณกินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณของคุณเต่งตึงนะคะผิวเนี่ยมันจะเนียนมันจะตึงมันจะใสไร้ริ้วรอยนะคะถ้าใช้เครื่องสำอางทาภายนอกแล้วกินคอลลาเจนเข้าไปมันจะตึงจากข้างในออกมาใสถึงข้างนอกเลยแล้วคุณก็ไม่ต้องทำโบท็อกคุณไม่ต้องทำศัลยกรรมคุณไม่ต้องดึงหน้าคุณไม่ต้องร้อยไหมทองคำมันก็จะตึงได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากหน้าตึงหน้าใสนะคะคุณใช้เซตนี้เลยนะคะคอลลาเจนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกิน3ซองก็ได้4ซองก็ได้แต่ณตอนนี้คุณกินซองเดียวจบ นะคะคอลลาเจนตัวนี้คุณกินซองเดียวจบนะคะแล้วก็ราคาเดิมนะคะ 1,000 บาทนะคะ3กล่อง 2,500 คุณกินไปเถอะอาทิตย์เดียวคุณจะรู้เลยว่าผิวของคุณนะมันจะเปลี่ยนแปลงมันจะเนียนมันจะใสขนาดไหนแต่ธรรมดาทุกคนจะเห็นพี่อ้วนกินตลอดแต่ว่า2เดือนมาเนี่ยไม่กิน เพราะว่ากินมังสวิรัติตัวนี้มันจะเป็นปลาคนเจก็ไม่ต้องกินนะคะคนกินเจกินไม่ได้นะคะคอลลาเจนตัวนี้ เพราะฉะนั้นใครอยากกินคอลลาเจนตัวนี้คุณณตอนนี้เนี่ยมันมา 1,000 กล่องแล้วก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอีก1อาทิตย์มันจะมาอีก 1,000 กล่องแต่ว่าถ้าใครอยากได้ตามศูนย์จำหน่ายรีเทิร์นตอนนี้มีนะคะมีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบเลยนะคะอ่ะมาไปกิน มาไปกิน นะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะตัวนี้เป็นเบต้ากุลแคนนะคะตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะดีมากๆ กินกาแฟยัน6 โมงเย็นเลยพี่อร่อยกาแฟรีเทิร์น ตัวเบต้ากุลแคนเนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันช่วยฟื้นฟูเม็ดเลือดขาวนะคะกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาใหม่แล้วศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนะคะท่านเขียนไว้ในหนังสือฉบับหนึ่งนะคะคุณไปหาซื้อได้หนังสือฉบับนี้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาชื่อเบต้ากุลแคนท่านเขียนไว้ว่าดีที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยค้นพบ มะเร็งโรคตับปอดบวมเชื้อรานะคะภูมิแพ้แผลเรื้อรังโรคหวัด นะคะปอดบวม นะคะโรคเอสนะคะไขกระดูก นะคะอ่อนเพลียเรื้อรังขาดอาหาร ตัวนี้มันดีมากๆมันสารพัดมันควบคุมได้สารพัดโรคจริงๆเบาหวานคอเลสเตอรอลด้วยนะคือเบต้ากลูแคนพอเวลาเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอกินเข้าไปมันจะไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวให้ทำงานพอเม็ดเลือดขาวทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อมะเร็งเซลล์มะเร็งลดเบาหวานเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยแต่พี่อ้วนเนี่ยซื้อมาเพื่อป้องกันมะเร็งกับป้องกันเบาหวานนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันได้มากกว่านั้นเยอะเลยโรคอ่อนเพลียเรื้อรังนะคะโรคเป็นหวัดเนี่ยไม่เป็นอีกเลยปวดขาไม่เป็นอีกเลย นะคะไม่ดีมากๆตัวนี้แล้วก็พี่อ้วนเนี่ยให้หลานกินตั้งแต่เด็กๆเลยนะ 4-5 ขวบไปโรงเรียนตอนนี้อยู่อนุบาล2อยู่ชั้นป.1 อะไรเนี่ยคือพี่ตัดแล้วตัดเม็ดมันแล้วก็เทใส่นมแล้วก็คนให้เขากินเลยนะให้แม่เขากินทำให้กินทุกวัน แล้วหลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยลูกหลานกลับมาไม่เป็นหวัดจากโรงเรียนออกมาเลยแล้วมันจะเป็นเด็กสดใสร่าเริงด้วยนะคะแล้วก็ให้แม่ตัวเองกินคืออายุ80แล้ว70กว่านะคะเพราะว่าแม่พี่จะต้องผ่าตัด แผลผ่าตัดดีมากๆนะคะแผลผ่าตัดดีมากๆนะคะ ตัวเบต้ากุลแคนตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นโรคเอดส์เม็ดเลือดมันจะฟูขึ้นมาเม็ดเลือดขาวนะคะพอเม็ดเลือดขาวฟูขึ้นเสร็จปุ๊บเชื้อราต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันจะมารุมโรคเอดส์เนี่ยมันก็จะไม่เข้าเพราะมันมีภูมิคุ้มกันอยู่ ตัวเบต้ากุลแคนนะคะอาจารย์สมศักดิ์วรคามินเขียนไว้เลยนะคะยิ่งกินเยอะยิ่งดีกับร่างกายจะไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือเราไปซื้อตามอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นของปลอมของไม่ได้มาตรฐานมากิน เพราะฉะนั้นใครอยากกินเบต้าคูแคนนะคะพี่บอกเลยว่าให้คุณเลือกกินยี่ห้อนี้เพราะมันเป็นของเยอรมันซึ่งถือว่าดีที่สุดในโลกอีกชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเบต้าคูแคนชนิดนี้เป็นเบต้าคูแคนที่นะคะให้สารเบต้าคูแคนสูงที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้เบต้าคูแคนชนิดนี้นะคะใครอยากได้เบต้าคูแคนชนิดนี้คุณโทรไปสอบถามตามศูนย์จำหน่ายรีเทิร์นนะคะทั่วประเทศไทยคือณตอนนี้คอลลาเจนในบริษัทก็หมดแล้วนะคะแล้วก็เบต้าคูแคนในบริษัทก็ไม่เหลือเลยแต่ถ้าใครอยากได้นะตอนนี้เนี่ยให้เขา ตามศูนย์จำหน่ายยังพอมีถ้าศูนย์ไหนขาดเนี่ยเขาจะยืมมาให้เขาจะยืมกันมาเบต้าคูแคนกล่องหนึ่งนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 2,600 แต่ว่าณตอนนี้เขาขายกัน 1,900 ถ้าคุณซื้อกล่องหนึ่งไม่ต้องต่อราคานะคะไม่มีลดราคาไม่มีของแถมนะคะแต่3กล่องเขาขายอยู่ 5,000 3กล่องเนี่ยตกกล่องละ 1,600 กว่าบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เบต้าคูแคน คุณลอง เข้าไปจองหนังสือก็ได้หนังสือเบต้าคูแคนของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินแล้วคุณจะรู้นะคะว่า โรคมะเร็งเนี่ยคุณต้องอ่านในหนังสือนะคุณจะรู้ว่าโรคมะเร็งเนี่ยมันหายได้ยังไงมันกำจัดได้ยังไงเบาหวานเนี่ยมันลดได้ยังไงปวดขาโรคเชื้อราโรคเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้เรื่องหวัดรูมาตอยแผลเรื้อรังแผลผ่าตัด คนไปคีโมมาแล้วแพ้มาก แล้วคนเป็นมะเร็งเนี่ยคุณรักษายังไงคุณกินยังไงคุณจะรู้หมดเลย หนังสือฉบับนี้ชื่อหนังสือเบต้ากุลแคนนะคะแล้วคุณบอกเลยว่าของอาจารย์สมศักดิ์วรคามิน นะคะคุณโทรไปสั่งซื้อสั่งจองได้แต่ว่าน่าจะต้องจองนะเพราะว่าคนในประเทศ